สวัสดีค่ะ ชื่อ Chanettee Wannasaen ค่ะ ชื่อเล่นชื่อพาวค่ะ อายุสิบเจ็ด ปีจากเชียงใหม่ค่ะอ่าก็ค่อนข้างดีใจค่ะ แต่ว่ายังคิดว่าตัวเองยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับผลงานที่ออกมาค่ะ แต่ก็เป็นตามที่คาดหวังไว้ค่ะ ก็ค่อนข้างดีใจมากๆค่ะ ค่อนข้างที่จะไม่สม่ำเสมอ อย่างพัตต์นี้พัตต์เราก็ไม่ค่อยดีเลยวันนี้ เพราะเรา on อีกก็คือ on ค่อนข้างไกล ด้วยความที่ธงมันปักค่อนข้างที่จะยากด้วยค่ะวันนี้ ก็เลยแบบว่า on ไปประมาณแบบว่า สี่ห้าคันธงเงี้ยหลายหลุมมากเลยค่ะ แล้วก็แต่ก็ยังทำพัตต์สองพัตต์ได้ก็ถือว่าโอเคค่ะ ค่ะก็ขอบคุณ TRUSTGOLF มากเลยนะคะ ที่จัดการแข่งขัน Thailand Mix นี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อให้นักกีฬาชายและหญิงแล้วก็มาเล่นด้วยกันค่ะ สร้างความสนุกสนานมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ที่ช่วยในการจัดแมตช์นี้ขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นแมตช์ที่ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอให้ จัดแมตช์อย่างนี้เพิ่มไปอีกเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ